สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอน้อมรับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อเข้าพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
เห็นน้ำไหม อาร์ตเห็นไหมโอเคมาเอาหน้าแม่ แม่พูดตั้งแต่ต้นแล้วเอานั่นเลย
อ่า
พูดผิดไม่เป็นไรนะแม่นะแต่ให้เหมือนเดิม <laughs> พูดผิดไม่เป็นไรนะแต่ให้เหมือนเดิม <laughs> ยังไงวะแม่ยังไงแม่พูดยังไง ยันตักเลยนะยันตัก แม่พูดจบแล้วแม่ก็มองทางนี้ แล้วก็ตักน้ำนะแม่นะเป็นทีเดียว
ยาก
ครับ
นี่คอนเสิร์ตใช่ไหม
เฮ้ย
คอนเสิร์ตปะคอนเสิร์ตหน้า
insert
เออที่ว่าไม่รับให้เสียแล้ว
อ่ะสเลด นั่นไงว่าเราเล่นมุกนี้กัน
โอ้ ไม่นึกจะเล่นกันใช่ไหม เออ
แหมชงไม่ได้โยนไม่ได้แล้วตบลูกเดียว
ไม่เห็นหัวไม้ไม่เห็นว่าหนู
ไม่เห็นครับ
อ่ะ ครับ ข้างหลัง
ครับทางหลังสองคนทำพิธีเลยไหมครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง รอก่อน อ่ะทางนี้ได้ครับ
ตรงนี้ไม่ได้ข้างหลังขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับขอเงียบหน่อยนะครับ
แม่พูดขอน้ำตั้งแต่ต้นเลยนะครับเงียบเสียงดูได้ครับ ทางหลังนู้นเอากันมา
เดี๋ยว ขอโทษนะครับขอเงียบนิดนึงนะครับ
พร้อม
ใครเข้ามาก็ได้นะครับซุบซิบหน่อยนะครับอย่าเสียงดังนะครับขอบคุณมากนะครับ
ถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ ขอบคุณครับ
ส่งเสียงนะครับ ที่ข้างหลังครับข้างวัดที่ส่งเสียงครับ
โอเคครับแม่
พร้อม
เทปนะครับ5 4 3 2 คิวชั่น
4 3 2 คิว action
กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิอะยังมหานาโคอิทิมันโตชุติมันโตอิมินา สักกาเรนะ มหานาโคปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา